เอส พี Warehouse รับสร้างต่อเติมโกดังทุกรูปแบบครบวงจร วันนี้จะพามาชมอีกหนึ่งผลงานจาก เอส พี Warehouse กันนะครับ เป็นงานโกดังอเนกประสงค์ตั้งอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เริ่มต้นด้วยการปรับพื้นหน้างานให้พร้อม ต่อด้วยงานฐาน footing พร้อมลงเข็มคอนกรีต ไอ สิบห้า เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของพื้น ในส่วนของพื้นโกดังเทด้วยคอนกรีตหนา สิบห้า เซนติเมตร เสาโกดังและงานโครงสร้างใช้เหล็กกล่องที่ได้มาตรฐานจากมอก.งานมุงหลังคาใช้แผ่นเมทัลชีทสีเทาฉนวน PU ท้องสีเงิน งานกันสาดขนาด สองจุดห้า เมตรคูณห้า เมตร มุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทไม่กรุฉนวน ผนังโกดังก่อด้วยอิฐมวลเบาพร้อมฉาบสองด้านสูงจากพื้น หนึ่ง เมตร ด้านบนเป็นแผ่นเมทัลชีทไม่กรุฉนวน ในส่วนของโซนออฟฟิศสองชั้นนั้นเป็นงานฝ้าฉาบเรียบทาด้วยสีขาว พร้อมติดตั้งเฟรมอลูมิเนียมเพื่อใส่กระจกบานฟิกและประตูหน้าต่าง งานบันไดโครงเหล็กพร้อมราวกันตกทาสีดำ นอกจากนี้มีงานทำห้องน้ำภายในโกดังอีกสองห้อง งานรางน้ำอลูมิเนียมพับพิเศษหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร มีหน้ากว้างกว่ารางน้ำทั่วไป ช่วยให้ระบายน้ำได้ดีกว่า ติดตั้งแผ่นบานเกล็ดระบายอากาศเมทัลชีทเพื่อช่วยระบายอากาศภายในโกดัง พร้อมตาข่ายกันนก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทาง เอส พี Warehouse ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สาม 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 หรือที่ Line แอด แอท เอส พี แวร์เฮ้าส์ เก้า เรายินดีให้บริการ